ฝนตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ๋า ฝนตกทุกวันเลยช่วงนี้กลางคืนก็ตก ตกหนักๆเลยยามกลางคืนตอนนี้ก็ไม่หนักมากนะคะกำลังแบบสบายๆอากาศกำลัง เย็นสบายชิลๆน้ำก็เริ่มมีบัวนะคะมีบัว บังใบ ช้างตายทั้งตัวจะเอาใบบัวมาปิดได้ไง แม่นบ่ล่ะ โอ้ยบรรยากาศ น่าอิจฉาจังเลยอะ <laughs> น่าอิจฉาคนที่นั่งมองวิว ชมฝนชมบึงโอ้ยเนาะกลิ่น เขาเรียกอะไรอะ กลิ่นดินไอฝนโอ้เรียกก็ไม่ถูก ค่ะอยากให้เพื่อนๆที่รักทุกท่านได้เห็นบรรยากาศด้วยอะค่ะ ก็เลย ถ่ายให้ดูนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศมันให้ บรรยากาศมันให้มันก็ชวนให้คุยเรื่องรักๆกันหน่อยนะคะ เรื่องรักๆเรื่องโรแมนติกอะไรประมาณนี้นะคะ คนเรานะถ้าไม่รู้จักรักคืออะไรก็ลองไปถามหมาแมวมันดู <laughs> หัวเรื่องก็เป็นเช่นนี้นะคะทำคลิปเบาๆนะคะวันที่ไม่ได้ไลฟ์สดตอนกลางวันนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะถ้าใครที่ยังไม่รู้จักว่ารักคืออะไรก็ลองไปถามหมาแมวมันดูนะคะ ยกตัวอย่างนะคะพ่อแม่รักลูกรักอย่างไรให้ถูกทางเนาะ รักอย่างไรให้ถูกทาง รักลูกก็ต้องมีความปรารถนาดีหวังดีกับลูก อบรมสั่งสอนลูกให้ดำเนินชีวิตจิตใจไปในทางที่ถูกที่ควรถูกไหมคะ อะไรที่ลูกผิดอะไรที่ลูกทำไม่ดีเราก็ค่อยๆตักเตือนแนะนำสั่งสอนลูกเต้าของเราเราเลี้ยงดูลูกเราเลี้ยงดูเพื่อให้เขาเติบโตขึ้นมาให้ได้เป็น คนดีของสังคมเป็นคนดีแก่ตัวเองและก็ สังคมครอบครัวญาติมิตรพี่น้องนะคะเขาเรียกว่า ทำตัว ทำอะไรคนดีอะทำยังไง ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะพี่กลินจะยึดมั่นตรงนี้ถ้าส่วนอื่นที่เสริมส่งกันได้ก็ทำไปอะไรที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองและผู้อื่นก็ทำไปนะคะ ส่วนถ้าลูกคนใดที่ทำแต่เรื่องวุ่นวายเดือดร้อนให้ผู้อื่น ก็ต้องตักเตือนกันหน่อย ใช่ไหมคะไม่ใช่ปล่อยเละเทะเลยเลยตามเลยอะไรต่ออะไรไปสุดท้ายก็แก้ไม่ได้ พอแก้ไม่ได้ก็กลายเป็นเข้ากลับเข้ากลับเขาก็จะเรียกว่าสอดอ สันดอนนะขุดได้นะคะแต่สันดานนะขุดยากใช่ไหมคะ นั่นนะเหมือนที่เราเห็นอยู่ทั่วไปอะ พื้นฐานการอบรมดูแลกันตั้งแต่ต้นน่ะสำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างอันนี้พูดถึงพ่อแม่รักลูกแล้วเนาะทีนี้มาพูดถึงลูกลูกรักพ่อแม่ ใช่ไหมคะรักเรารักพ่อแม่เราก็หวังดีเราก็เป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่ดูแลเอาใจใส่แล้วก็เลี้ยงดูมีเงินมีทองก็ส่งเสียให้บ้างพอประมาณที่เราทำได้เราก็ไม่ทำอะไรเกินตัวเนาะมีเวลาก็ไปเยี่ยมไปเยือน ไปดูแลไปเยี่ยมเยือนท่านบ้างยามท่านแก่ชราอะไรอย่างงี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าพ่อแม่น่ะ ติดอะไรอะ ลูกส่งเงินไปให้แล้วพ่อแม่ก็ ไปติดเหล้าเมายาไปเล่นการพนันติดหวยเล่นหวย เล่นไพ่ ขี้เหล้าเมายาสารพัดอย่างไถเงินลูกสมปิอะไรอย่างงี้ลูกก็ทำงานงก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 อาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองเนาะอาจจะเข้าไปกรุงเทพกรุงไทยในเมืองได้อะไรที่พอจะหยิบหาเงินหาทองได้มาหยิบยื่นดูแลพ่อแม่แต่ปรากฏว่าพ่อแม่เองก็ทำตัวซะน่าไม่น่าสรรเสริญเลย เอาเงินลูกไปล้างไปผลาญเล่นการพนันสารพัดแบบเนาะกินเหล้าเมายาอะไรประมาณนี้ลูกก็คงหัวอกกลัดหนองนะคะทีนี้พ่อแม่ก็ต้องนึกอย่าทำร้ายจิตใจลูกนะคะในเมื่อลูกเขาดูแลเลี้ยงดูแล้วเราเองก็ต้องรู้จักเกรงอกเกรงใจลูกสงสารลูกนะคะอย่าเผาอย่าผลาญไม่ใช่ว่าฉันเลี้ยงเธอมาแล้วฉันลำบากเลี้ยงเธอมาเธอก็ต้องดูแลฉันให้ถึงที่สุดฉันก็จะเอาคืนให้ถึงที่สุดประมาณนั้นก็แบบนี้ก็เรียกว่า รักไม่เป็นนะคะรักไม่เป็นค่ะเหมือนที่พี่กรินบอกอะถ้ารักไม่เป็นไม่รู้ความรักก็ไปถามแมวหมามันดูเนาะแล้วก็พี่น้องญาติมิตรพี่น้องห่วงใยกันนะคะเอาพี่กับน้องที่แท้ๆก่อนนะคะก็ต้องห่วงใยหวังดีแบ่งปันถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาสร้างความเดือดร้อนแล้วก็ล้างผลาญไม่จบไม่สิ้นนะคะ แถมยังมาใส่ร้ายป้ายสีอิจฉาริษยาตาร้อนแข่งขัน กลัวกันได้ดิบได้ดีเกินหน้าเกินตาประมาณนั้นนะคะอย่างนั้นก็เรียกว่ารักแบบบรรลัยค่ะรักแบบบรรลัยนะคะอันนี้ก็ไม่ใช่นะคะไม่ถูกไม่ต้องก็ต้องไปถามหมาแมวดูนะคะส่วนรักแบบเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ไม่ใช่ญาติมิตรที่แท้จริงนะคะเขาเรียกว่า เป็นญาติมิตรที่นับถือกันน่ะเป็นเพื่อนพ้องที่คบหากันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ก็ต้องมีน้ำใจอะใช่ไหมคะมีน้ำใจจริงใจต่อกัน มีความจริงใจต่อกันสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าให้อะไรได้ไม่มากช่วยอะไรกันไม่ได้ ก็อย่าแค่อิจฉา ก็แค่อย่าอิจฉาริษยานะคะ ไม่ทำร้ายกัน ไม่กลั่นแกล้ง ไม่ใส่ร้ายไม่สาดโคลน และก็ไม่อคติต่อกันแค่นั้นก็โอ้ย สุขโคยแล้วเนาะสุขแล้วแค่นั้นก็สุขแล้ว แม่นบ่คะความจริงใจ ความซื่อสัตย์ความจริงใจตรงไปตรงมาเป็นความรักชนิดหนึ่งนะคะ คือรัก จากความจริงใจห่วงใยสนใจใยดีเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน ที่สำคัญไม่อิจฉาตาร้อนไม่กลั่นแกล้งไม่นินทา ไม่ใส่ร้ายป้ายสีและไม่อคตินะคะ แม่นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกว่ารักคืออะไรนะคะ ก็ย้ำนะคะย้ำก็ลองไปถามหมาแมวมันดู <coughs> แท็กถึงคนที่มีแต่ความเกลียดชังในจิตใจนะคะ รักใครไม่เป็นเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัว ชอบทำร้ายจิตใจ ชอบทำร้ายจิตใจของผู้อื่นนะคะ และชอบทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักคุณนั่นแหละ คนที่เขารักคุณหายากนะจ๊ะ เมื่อมีคนรักแล้ว ก็ต้องอย่าทำร้ายจิตใจเขานะคะ ถ้าคุณไปถามแมวถามหมาดูแล้ว คุณก็ยังไม่รู้อะไร คุณก็ต้องไปเกิดใหม่เป็นหมากับแมวลองดูนะคะ จะได้เรียนรู้ว่ารักนั้นเป็นเช่นไร ใช่ไหมคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ชิลๆยามบ่ายนะคะ บรรยากาศดีๆ ฝนปรอยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ